จากไหนเนี่ย
ใน กระปุกออมสินใช่
อ๋อเราจะไปซื้อไอติมกัน
ใช่
ไปขนของก่อนของยังไม่หมดเลยเอามาพร้อมยัง
พร้อมแล
โอ้
ว้
ไปซื้อไอติมกัน let's go ไปไหนไอติมอยู่ทางไหนครับ ทางไหนนะ โอ้มันมีไอติมอะไรบ้าง โอ้เยอะมาก โอ้มีอันนั้นด้วย butterfly มา you เห็นหรือยัง butterfly มันคืออะไร you รู้จักหรือเปล่าเนี่ย
ฉันชอบ
you ชอบอันนี้เหรอ
ใช่
ไหนโชว์ตังค์ที่ you เอาออกจากกระปุกมาสิ <laughs> ได้ตังค์มา20 บาท ไหนหมูกินอันไหนดีนะ กินอันไหนดีนะมาเอาอันนั้นเหรอ
ใช่อันสีเหลืองแบบ
หมูอยากกินแบบไหนนะ
เอาเหมือนฉันเปล่าสีเหลืองเหมือนป๊าป้าพีนะ
เหมือนบับเบิ้ลบีเหรอ
ใช่สีเหลืองเหมือนป๊าป้าพีนะ
โอ้ฉันกินอันนี้ดีกว่า
อันนั้น
เนี่ยสตรอเบอรี่โอเคไหม
อันนี้สีแดงสีออปติมัสสีป๊าป้าพีต้องสีเหลือง
ไม่เป็นไรฉันอยากกินอันนี้ไง
ไม่เป็นไร
เอาปิดให้พี่เขาโอ้ไม่เอาแล้วเอาแต่ไอติมอย่างเดียวเลยเหรอ อู้ดีจัง ดีจังเลยดีจังเลย
อยากได้เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาของเล่น no no ของเล่นเยอะแล้วไม่เอาลูก
ที่ว่าละหมาดไม่
no no have money
อ๋อ
ไหนอู้ลูก
ไม่ชอบ
เฉาก๊วยเหรอ มันจะไม่ไอเหรอลูกเพราะดาวากินไอติมแล้วไปเอาขนมปะเอาขนมดีกว่า
ไม่อยากเอาอีกแล้ว
ไม่เอาอะไรอีกแล้วอู้ดีจังมากไปจ่ายตังค์ทีนี้น่ะ จ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์ เอาวางเลยโอ้ เงินตัวเองด้วย <laughs> จ่ายให้หมูด้วยได้ไหม นะจ่ายให้หมูด้วยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ทำไมล่ะของนาวากี่บาทนะ
สอง หนึ่ง
ทอนเอาตังทอนของยูโอเค ไปทีนี้น่ะไปได้แล้ว อ่ะเก็บใส่กระเป๋าก่อนเก็บก่อนไม่รีบเราเอาใส่กระเป๋าไว้ก่อน <laughs> ว้าวแอบแกะกระปุกออมสินมาซื้อไอติม สุดยอดเลยลูกชายหมู
ว้าว excavator
ว้าวเอ็กโซเวเดอร์
ดูว่าสีเหมือนออปติมัสอะ
โอ้ยสีเหลืองเลยออปติมัสชัดๆเลย
สีเหมือนออปติมัส
ใช่หนูนวูมันไปไหนเนาะ
เหมือนออปติมัสตามแกให้ฉันมีด้วยนะ
ใช่ อู้ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบายออปติมัส
บ๊ายบายของหมูบ้าง มาดูของหมู ว้าว ข้างในเป็นสตรอเบอรี่ เย็นไหม เย็นดีไหม <laughs> เสียวฟัน ชอบใหญ่ เลย บ๊ายบาย